HOT ISSUE รู้นี่ยัง จะได้ดูหรือเปล่า ภาคต่อของหนังซอมบี้4คูณร้อยในตำนาน 28 Days Later HOT ISSUE รู้นี่ยัง 28 Days Later นะครับเข้าฉายในปี 2002 ครับ หรือว่าณปัจจุบันนี้ก็คือหนังที่มีอายุครบ 20 ปีเต็มพอดีพอดีครับ โดย 28 Days Later กลายเป็นหนังที่เปิดยุคสมัยของซอมบี้ยุคใหม่ครับ โดยถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะไม่ใช่หนังซอมบี้วิ่งเร็วเป็นเรื่องแรกนะครับ แต่ 28 Days Later ก็ทำให้ศพเดินได้แบบเดินเร็วเนี่ยกลายเป็นกระแสใหม่ของวงการหนังสยองขวัญครับ โดย 28 Days Later นะครับยังเป็นหนัง mainstream เรื่องแรก ๆ ครับ ที่ถ่ายทำด้วยกล้องดิจิตอลครับ และเป็นผลงานในการกำกับของผู้กำกับที่มาแรงสุด ๆ ในยุคนั้นอย่างแดเนียลบอยครับ ร่วมกับนักเขียนชื่อดังอย่างอเล็กซ์การ์แลนด์เจ้าของผลงาน The Beach ที่ลองมาเขียนบทหนังเป็นครั้งแรกครับ โดยตัวหนัง 28 Days Later ใช้ทุนสร้างเพียงแค่ 8 ล้านเหรียญสหรัฐครับแต่กลับทำเงินไปถึง 80 ล้านเหรียญสหรัฐ ความสำเร็จของหนังภาคแรกนะครับทำให้เกิดหนังภาคต่อที่มีชื่อว่า 28 Weeks Later ตามออกมาครับ แต่ต้องบอกว่าหนัง 28 สัปดาห์ให้หลังเรื่องนั้น ไม่ได้เล่าเรื่องราวต่อเนื่องโดยตรงจาก 28 Days Later ครับ แต่ออกแนวเป็นหนังที่เกิดขึ้นในสถานการณ์เดียวกันมากกว่าครับ โดย 28 Weeks Later ไม่ได้มีนักแสดงผู้กำกับรวมไปถึงคนเขียนบทจากหนังภาคแรกกลับมาสานต่องานของตัวเองเลยครับ ดังนั้นแล้ว 28 Weeks Later จึงประสบความสำเร็จน้อยกว่าหนังภาคแรกเยอะครับ แต่ก็ยังกำไรไม่น้อยนะครับด้วยทุนสร้าง 16 ล้านเหรียญสหรัฐ หนังทำเงินไปถึง 65 ล้านเหรียญสหรัฐครับ ตัวแดนนี่บอยเคยให้สัมภาษณ์ถึงโอกาสในการกลับมาสานต่อหนังชุดนี้หลายต่อหลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะในปี 2011 นะครับ ที่เจ้าตัวบอกว่ามีไอเดียจะทำอยู่เหมือนกัน แต่อาจจะต้องคิดอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ หรือปี 2013 นะครับ ที่แดนนี่บอยออกมาให้ข่าวว่ามีโอกาสจะทำประมาณ 40-60 ครับ แล้วก็มีไอเดียสำหรับหนังภาคต่อแล้ว โดยผู้สื่อข่าวถามว่าพอจะเปิดเผยรายละเอียดอะไรได้บ้างหรือเปล่า แต่แดนนี่บอยพูดแบบติดตลกตอนนั้นครับว่าบอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวโดนซีรีส์ Walking Dead หลอกในขณะที่อเล็กซ์การ์แลนด์คนเขียนบทก็พูดคล้ายๆกันนะครับว่ามีการคุยกันมาโดยตลอดเกี่ยวกับหนังภาคต่อครับและเป็นการคุยกันแบบซีเรียสจริงจังด้วยครับในปี 2015 นะครับอเล็กซ์การ์แลนด์ยังเปิดเผยว่าถ้าได้ทำจริงหนังจะใช้ชื่อว่าอะไร โดยตัวเขาเองเนี่ยบอกว่าจะเล่าเหตุการณ์ 28 เดือนหลังจากเหตุการณ์ในหนังภาคแรก หรือว่า 28 months later มากกว่าครับเพราะจะได้เหลือพื้นที่หลังจากนั้นเอาไว้เล่าเรื่องราวอะไรอีกเยอะครับจนมาถึงปี 2019 นะครับแดนนี่บอยบอกว่าตอนนี้หนังกำลังเริ่มพัฒนากันอย่างจริงจังแล้ว แต่หลังจากนั้นก็เงียบหายไปครับ อาจจะเป็นเพราะว่าโลกดันมีโรคระบาดอย่างโควิด -19 เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ครับ โดยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับก็ยังมีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับหนังภาคต่อของหนังชุด 28 Days Later ออกมาเรื่อยๆครับทั้งจากซิลเลียนเมอร์ฟี่ดารานำจากหนังภาคแรก และอิโมเกนพูตดารานำจากหนังภาค 2 ครับที่บอกว่าสนใจถ้ามีโอกาสจะได้เล่นหนังภาคต่อครับโดยล่าสุดนะครับแดนนี่บอยออกมายืนยันครับว่าอยากจะทำหนังเรื่องนี้ แล้วคราวนี้ก็เปิดเผยครับว่าอเล็กซ์การ์แลนด์เขียนบทภาคต่อที่เจ๋งมากๆเอาไว้แล้วด้วยครับโดยแดนนี่บอยยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรนะครับแต่บอกว่าหนังจะมีฉากหลังอยู่ที่อังกฤษเหมือนเดิมครับและเจ้าตัวก็บอกว่าคงจะไม่สามารถ confirm อะไรได้ แต่จะพยายามให้มันเกิดขึ้นให้ได้ครับ และนี่แหละครับความคืบหน้าภาคต่อของหนังชุด 28 Days Later ที่มีมาแล้วทั้ง 28 Day 28 Week และตอนนี้เรากำลังรอคอย 28 Month Later กันอยู่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยหนังจะได้ไปต่อจนถึงกระทั่ง 28 Years Later หรือไม่ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Hot Issue รู้นี่ยังจากผมจีนวิวไฟเดอร์คราวหน้าจะกลับมาพร้อมกับความคืบหน้าของหนังเรื่องไหนชุดใด อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
It's cool. Yeah, it's cool.